Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนมกราคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นคลิปใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆนะคะ ที่ชาวราศีมังกรจะได้รับรู้นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ปัจจุบันอนาคตให้กับชาวราศีมังกรนั่นเองนะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีมังกรค่ะ Queen of Cups สิบเหรียญ The Hangman ห้าถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Wands นั่นเองนะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะ ในอดีตของชาวราศีมังกรนั้น Queen of Cups บอกให้รู้ว่า เป็นไพ่ที่โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรนะนะคะ ในช่วงต้นปีแบบนี้ คุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเวลามีความรักนะ คุณจะรู้สึกสับสนกังวลใจนะคะ มันเป็นโดยอัตโนมัติของคุณเองนะคะ แต่ถ้าถามว่าคุณรักเขาไหม หรือคุณ พร้อมที่จะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน หรือทำอะไรเพื่อเขาไหม พร้อมนะคะ แต่มันก็ยังมีเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวง่าย สับสนกังวลใจอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าได้แฟนหรือว่าคนรักที่มาช่วยดึงสติของสาวๆชาวราศีมังกร ก็จะทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงทางด้านจิตใจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาไพ่ใบนี้ของผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นบอกให้รู้ว่าเป็นไพ่ที่อาจารย์พูดตรงๆนะ คุณส่วนมากแล้วในอดีตนะ คุณได้พบเจอหรือเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอ่อนอ่อนนอก อ่อนโยน อ่อนหวานนะคะ แล้วเธอเป็นคนที่ เชื่อแล้วก็ เชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณแนะนำให้กับเธอ หรือหลายหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นไพ่ที่ผู้หญิงนั้นเหมือนเป็นช้างเท้าหลังหรือเปล่านะ คล้ายๆแบบนั้นเลยความหมายประมาณนั้นเช่นเดียวกัน แต่เธอเก่งในเรื่องของงานบ้าน เก่งในเรื่องของการดูแล ดูแลคุณ ดูแล ถ้ามีลูกๆก็ดูแลลูกๆภายในบ้านได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นแม่ศรีเรือนเลยก็ได้สำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สิบเหรียญนั่นเอง ในช่วงอดีตของชาวราศีมังกรนั้นเห็นได้ชัดว่าไพ่สิบเหรียญนั้นบางคนได้รับมรดก เป็นลักษณะของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าในเรื่องของการเงินนะคะบางทีคุณอาจจะได้มาในรูปแบบของที่ดินหรืออาจจะได้มาในรูปแบบของมรดกตกทอดนะคะ แต่มันก็เป็นในสิ่งที่เป็นสมบัติเป็นสิ่งที่คุณได้รับในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะมีบางคู่นะคะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพาผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไปแนะนำให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้จักได้คุ้นเคยกันอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hangman นะ ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมานะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพภายในโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรนะอาจจะเป็นในเรื่องของอาการท้องผูกเรื้อรังบางคนอาจจะมีในเรื่องของ โรคนะคะของผู้หญิงที่เป็นการอาจจะเป็น เนื้องอกในมดลูกหรือซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์หรืออะไรก็ตามมักที่จะมีปัญหาในเรื่องระบบภายในของผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันเหมือนว่า อาจจะเป็นตัวชาวราศีมังกรเองที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นอีกคู่กรณีของชาวราศีมังกรก็ได้ที่ผ่านการแต่งงานหรือเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้วนะคะได้มารักกันคบหากันอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีตำหนินะคะก่อนที่จะมาคบหาดูใจกันนั่นเองนะถึงเป็นความรักที่แบบไม่ได้เพอร์เฟกต์ไม่ได้เป็นคู่ที่แบบว่าเออเธอโสดนะเธอไม่ได้ผ่านการแต่งงานอะไรเงี้ยก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ความรักคือความเข้าใจนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ห้าถ้วยด้วยกัน ใบนี้อาจารย์บอกเลยนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรรู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งจบลงหรือมันได้จบลงไปแล้วนั่นเองนะคะคนเราเพิ่งจะมารู้ว่าอีกคนหนึ่งสำคัญก็ต่อเมื่อไม่มีคนนั้นอยู่แล้วในชีวิตก็ได้เช่นเดียวกันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเศร้านะแต่มันก็เป็นไปแล้วจริงๆนั่นเองนะคะนะแล้วก็อีก อีกกรณีหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่ามีบางคู่นะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรที่ผ่านมานะเป็นการจบความสัมพันธ์กันแบบเงียบหายกันไปเลยบางทีไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยคำว่าเลิกกันด้วยซ้ำไปแต่ว่ามีการแบบอาจจะเงียบหายหรือไม่ติดต่อกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นกรณีของเลิกกันแบบงงๆเลิกกันแบบมีอะไรติดค้างภายในใจอะไรประมาณนี้นะจึงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกนะคะกับความรักที่มันเพิ่งจบลงโอเคไพ่ในอดีตใบสุดท้ายของชาวราศีมังกร Queen of Wands ใบนี้นะคะก็บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรเองแล้วนั้น คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ ร่าเริงสดใสแล้วก็ friendly นะคะ ดูเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตา ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะนะ เอ่อ แล้วในเรื่องของ passion คุณมี passion ในเรื่องของการทำงานมากๆนะคะ เป็นระดับหัวหน้าหรือเป็นคนที่ทำงานอะไรก็ตามคุณจะมี passion แต่ว่าคุณเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เวลาทำงานก็ทำ เวลาเล่นก็เล่น เวลา เอ่อ พบปะผู้คนอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่แยกแยะได้เป็นอย่างดี แล้วก็มองโลกในแง่ดีไว้ก่อนด้วยนั่นเอง อันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีมังกรด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมังกรไพ่ใบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายชาวราศีมังกรในอดีตนั้นจะเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ friendly นะคะ มองโลกในแง่ดี ร่าเริงสดใสนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เธอเหมือนเป็นแรงบันดาลใจเหมือนเป็นแสงสว่างทำให้แบบ อ๋อเหมือนเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้ชายชาวราศีมังกรได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีมังกรนั่นเอง ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะ ราศีธาตุน้ำนั่นเองนะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ปัจจุบัน ให้กับชาวราศีมังกร ไพ่ใบแรกนะคะในปัจจุบัน หกเหรียญ สามถ้วย King of Cup King of Wands และก็ต่อมาด้วย The Fool นั่นเองนะ โอเค มาไล่เรียงที่ไพ่หกเหรียญเลยก็แล้วกัน สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าจริงๆแล้วชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ มีหลายคนเลยที่มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่คุณไม่อาจที่จะรู้ได้เลยว่าเขาเหล่านั้นเข้ามาจริงใจกับคุณแค่ไหน หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากฐานะทางสังคมหรือฐานะทางการเงินอะไรของคุณหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วอาจารย์คิดว่าในปัจจุบันนี้จะมีผู้คนนั้นเข้ามาหยิบยืมเงินชาวราศีมังกร หรือชาวราศีมังกรบางคนอาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนายทุนนะคะ หรือให้คนนั้นมากู้เงินหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เป็นเงินแบบนอกระบบหรืออะไรประมาณนี้ไป นะแต่อาจารย์ก็อยากจะเตือนนิดนึงนะช่วงนี้ผู้คนเข้าหาคุณบ่อยอาจจะญาติพี่น้องอาจจะคนรู้จักอาจจะเพื่อนนะคะมาขอหยิบยืมเงินคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำสัญญาขอให้ทำให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนนะคะจะได้ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการทวงหนี้กันแค่ปากเปล่าทวงหนี้กันแค่แบบคำมั่นสัญญาว่าเออเดี๋ยวฉันคืนเดือนหน้าอะไรเงี้ยนะคะโดยที่ไม่มีเอกสารสัญญานี่อันตรายมากๆนะจะไม่ได้คืนแถมจะเสียเพื่อนเสียญาติด้วยนะอันนี้เตือนไว้ก่อนเลย ในเรื่องของความรักนะในปัจจุบันของชาวราศีมังกรไพ่สามถ้วยบอกให้รู้ว่าคุณจะได้มีโอกาสได้พบเจอผู้คนมากยิ่งขึ้นโดยบังเอิญและอาจจะไปเจอกับคนเก่าๆของคุณด้วยเช่นเดียวกันคนเก่าๆในที่นี้อาจารย์รวมไปถึงแฟนเก่าหรือคนรักเก่านะคะในอดีตของชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเขาอาจจะกลับเข้ามาบางทีเขาอาจจะอยากรู้เรื่องของคุณผ่านเพื่อนของเพื่อนของคุณอีก <coughs> หรือ ผ่านการแบบ ส่องหรือ ผ่านการดูทาง Facebook หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะอันนี้ก็ประมาณว่า เหมือนโยนหินถามทางอะว่าเออคุณจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณมีแฟนใหม่หรือยังคุณ ทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้เหมือนถามทางว่าเออตัวเองนั้นจะกลับเข้ามาได้ไหมอะไรประมาณอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีมังกรจะให้โอกาสเขาอีกหรือไม่นั่นเองเนาะ ต่อมาคือ King of Cup นะคะ สำหรับไพ่ King of Cup เองแล้วนะ ชาวราศีมังกรโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณแต่เขาเป็นคนที่มีความสุภาพอ่อนโยน มีความรักความหวังดีที่มอบให้กับผู้หญิงชาวราศีมังกรเต็มเปี่ยมเลยนะคะคือเขาเข้ามาด้วยความรักความรู้สึกจริงๆนะคะนะรักด้วยความรู้สึกด้วยความรักไม่ได้รักด้วยสมองนั่นเองนะแถมเขาเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ เป็นอย่างดีเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถึงแม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะคะอย่างพวกไพ่เหรียญไพ่อะไรเงี้ยนะจะเป็นพวกที่ร่ำรวยนะคะไพ่ดาบจะเป็นพวกที่แบบมีจุดยืนเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะหัวแข็งหัวดื้อรั้นหน่อยนะแต่ถ้ามาเป็นไพ่ถ้วยปุ๊บมันจะเป็นแทนความรู้สึกความรักความรู้สึกจริงๆนั่นเองนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมังกรไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าในห้วงเวลาปัจจุบันถ้าผู้ชายชาวราศีมังกรจะมีความรักนะอาจารย์บอกเลยคุณจะมีความรักปุ๊บคุณจะอ่อนโยนขึ้นทันทีจะเป็นผู้ชายแข็งแข็งดื้อดื้อทื่อทื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมาแต่เวลาที่คุณมีความรักปุ๊บในปัจจุบันคุณจะอ่อนโยนขึ้นคุณจะเป็นเจน t l eแมนคุณจะเป็นสุภาพบุรุษขึ้นอยากจะดูแลเอาใจใส่เธอห่วงใยความรู้สึกของเธออะไรประมาณนี้มันเหมือนเปลี่ยน เปลี่ยนไปเหมือนคนละคนกันเลยกับตอนที่แบบเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนแข็งๆทื่อๆหรือเป็นคนที่ชอบทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Wands ใบนี้อาจารย์บอกเลยผู้หญิงชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันนั้นจะได้มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่แบบทำงานเก่งหรือเขามีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานของเขาค่อนข้างสูงมากๆนั่นเองนะคะและเขาโฟกัสในเรื่องของการทำงานเขาด้วยนะบางทีนะอาจจะพูดได้เลยว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะบ้างานด้วยซ้ำไปนะอยากเห็นงานตัวเองออกมาดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือบางทีเขามีหน้าที่การงานค่อนข้างสูงเขาจึงแบบอยากจะให้งานเขาประสบความสำเร็จนะคะเขามี passion ในการทำงานของเขามากหน้าที่ของคุณที่เป็นแฟนเขาก็คือดูแลนะคะสนับสนุนในเรื่องสิ่งที่เขาทำนะคะไม่ว่า passion เขาอยากจะทำงานอะไรก็ตามหน้าที่ของคุณคือให้กำลังใจนะคะให้เอ่อ energy ที่ดีกับเขาแค่นี้ความรักก็จะไปได้ดีแล้วนั่นเองนะแต่เขาเป็นคนที่มีความรักแบบผู้ใหญ่นะไม่ได้แบบ มาตามแบบ อะไรคุณควบคุมคุณอะไรมากมายนะเขาอยากจะให้คุณเป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาก็จะได้มีเวลาไปดูแลในเรื่องของงานของเขาด้วยนั่นเองนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมังกรไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าเวลาที่คุณมีความรักไม่ใช่ว่าคุณจะทิ้งงานของคุณนะงานของคุณนั้นมักที่จะ ให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งความรักมาลองลงมาเป็นอันดับสองอย่างนี้จริงๆนะผู้ชายชาวราศีมังกรนะสาวๆหรือแฟนๆของหนุ่มๆชาวราศีมังกรเข้ามาดูนี่อาจจะรู้สึกน้อยใจนิดนึงเพราะว่าเขาโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะหรือเรียกว่าบ้างานเลยก็ได้นะณจุดจุดนี้แต่เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานของเขามากๆแล้วก็เป็นความรักแบบผู้ใหญ่มีมุมมองความรักแบบผู้ใหญ่นะคะหรือการที่ผู้ชายชาวราศีมังกรจะรักหรือจะจีบใครก็ตามนะคะคุณจะดูถึงความเป็นเข้ากันได้หรือเธอนั้นสามารถที่จะรับนะคะในหน้าที่การงานของคุณได้นะคะเห็นความสำคัญในหน้าที่การงานของคุณนะคะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เรียกร้องตลอดเวลาอะไรประมาณนี้คือความรักแบบผู้ใหญ่ไปแล้วนั่นเองเนาะต่อมาก็คือไพ่ The Fool ไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีมังกร ใบนี้บอกเลยว่าคุณจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะหรือชีพจรค่อนข้างลงเท้านะ ชาวราศีมังกร และในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าใครที่อายุน้อยกว่ากันนั้นจะเป็นคนที่เจ้าสำราญรักอิสระและก็ไม่อยากที่จะให้ คู่รักของตัวเองหรือแฟนตัวเองนะมาบังคับหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือตัวเองน่าจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแฟนหรือคนรักอะไรเงี้ยจะไม่ชอบมากๆจะรู้สึกอึดอัดขึ้นทันทีนะคะบางทีคุณก็ปล่อยให้ฉันไปเจอเพื่อนบ้างปล่อยให้ฉันได้ทำอะไรมีพื้นที่มีสเปซกันบ้างอะไรเงี้ยจะทำให้ผู้ชายราศีมังกรนั้นหรือผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นรู้สึกแบบมีสเปซมากยิ่งขึ้นนะคะในความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็คือคนที่อายุน้อยกว่ากันนั่นจะเป็นคนที่บุคลิกแบบรักอิสระนั่นเองนะคะแล้วชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรืออาจจะไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะอาจารย์เห็นว่ามีกระเป๋าเดินทางด้วยนั่นเองเนาะโอเคในปัจจุบันของชาวราศีมังกรส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำนะคะแล้วก็ชาวธาตุไฟเข้ามาด้วยนะ ต่อมา จะขอดูไพ่ใน อนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ในเดือนมกราคมให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The High Priestess หนึ่งเหรียญ The Star Knight of Pentacles แล้วก็ต่อมาด้วยสิบดาบนั่นเองนะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยนะก็คือไพ่ The High Priestess นั่นเองสำหรับไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้มาดูที่ผู้หญิงชาวราศีมังกรก่อนนะคะคุณมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าแม่ครีเอทีฟเจ้าแม่ดราม่านะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวง่ายนิดนึงนะของผู้หญิงชาวราศีมังกรนะรวมไปถึงคนที่โสดอยู่ในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณไม่ควรที่จะคบกับใครโดยสภาพจิตใจคุณยังไม่คงที่นะคะหรือเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเลิกกันแล้วก็ยังทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยอาจารย์แนะนำว่าไม่ควรที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครในสภาวะที่สภาพจิตใจคุณยังไม่ปกตินั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะเสียใจได้มากกว่าสมหวังก็คือมีโอกาสที่จะไปรักไปชอบนะคะหรือคนที่มารักมาชอบคุณเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วก็ได้เช่นเดียวกันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่สัญลักษณ์แทนเมียน้อยนั่นเองเนาะต่อมาผู้ชายชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนี้ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าเป็นความรักที่มีเงามืดอยู่นะอีกด้านสว่างอีกด้านมืดนั่นหมายความว่ามีรักซ้อนเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็มาคบกันหรือมีการลักซ้อนกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Pentacles ในเรื่องของการเงินอาจารย์ไม่ได้กังวลเลยชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะโชคดีเลยตั้งแต่ต้นปีนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้เพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญนะคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนนะเงินก้อนนะคะเงินก้อนอย่างแน่นอนอาจจะได้จากผลกำไรที่คุณได้ลงทุนหรือทำอะไรไปแล้วแล้วก็ผลกำไรนั้นจะให้คุณมาในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะบางคนอาจจะมีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแล้วก็ได้รับ เงิน มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางคนก็อาจจะได้รับสิ่งของนะคะที่เป็นของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นทองเป็นของมีค่าที่เป็น ที่มันเป็นของแท้ไม่ใช่ของปลอมนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Star ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีมังกรหลายคนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมนะคะหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์มองว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างใจเย็นนะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเรื่องความรักดีกว่านะคะไม่ได้รีบเร่งไม่ได้อะไรมากมายแต่จะเป็นการที่แบบ ค่อยๆเติมความหวานให้กันเรื่อยๆเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะคุณโฟกัสในเรื่องของการที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะอารมณ์จะเป็นประมาณนั้นไปนั่นเองสำหรับไพ่ The Star แต่มีการที่แบบ บางทีนะชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจจะได้เจอกับคนคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณ ในท้องฟ้าในตอนกลางคืนที่มันมืดมากที่สุดนะเราจะเห็นดวงดาวได้ชัดมากที่สุดเลยนะคะก็คือคนที่เขารักเรามากที่สุดในช่วงเวลาที่เราดิ่งหรือในช่วงเวลาที่เราไม่เหลือใครนะคะก็จงมองให้ดีดวงดาวดวงนั้นนะคะเหมือนคนคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นแสงสว่างให้กับคุณนั่นเองนะคะแต่ว่า ชาวราศีมังกรก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรมากมายนะคะรู้ว่าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นั่นเอง ต่อมา Knight of Pentacles ในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีมังกรนั้นนะคะอาจารย์บอกเลยว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักครั้งนี้มากๆกล้าที่จะทุ่มเทกล้าที่จะเทหมดหน้าตักให้กับเขาหรือเธอไปเลยนะคะเพราะว่าไม่กลัวเสียดายเสียใจละนะคะรักก็คือรักทุ่มเทไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะนะให้ไปเต็มร้อยเลยนะคะแต่ว่าเวลาเสียใจนะเสียใจค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ต่อมาใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคือไพ่สิบดาบนั่นเองไพ่สิบดาบอาจารย์บอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังโดนคนที่ไว้ใจโดนคนที่เรารักนั้นหักหลังทรยศ โกงหรือหักอกหรืออะไรประมาณนี้ช่วงนี้ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะการที่จะไว้ใจใครการที่จะรักกับใครนะคะควรที่จะแบบ อ๋ออย่าให้ใจใครจนเกินไปนะคะเหมือนไพ่ใบนี้นะคะคุณให้ไปเต็มร้อยเลยกล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรักมากนะคะแต่พอได้ไพ่สิบดาบเข้ามาอีกแสดงว่าจะต้องมีการหยุดยั้งตัวเองนิดนึงนะคะไม่ควรที่จะให้เขาไปเต็มร้อยนะเหลือใจเอาไว้รักตัวเองด้วยณจุดจุดนี้แล้วก็ไม่ควรลงทุนเลยในช่วงเดือนมกราคมนี้หรือเลื่อนการลงทุนออกไปก่อนมีโอกาสที่จะโดนโกงโดนหักหลังได้ง่ายมากโอเคต่อมาจะขอสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีมังกรค่ะ Queen of Wands สี่ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย Page of Swords นั่นเอง สำหรับไพ่ Queen of Wands อาจารย์บอกเลยว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้นั้นเป็นไพ่สรุปที่ดีนะคุณมองโลกในความรัก ในแง่ดีมากๆแล้วก็มองโลกนี้สดใสคุณไม่เคยมองความรักไปในทางที่ไม่ดีเลย นะคะแล้วคุณคิดว่าความรักนั้นมันมีสิ่งที่ดีนะคะมีความรักแล้วก็มีความทุกข์มันก็ธรรมดามีรักก็ต้องมีเลิกเป็นธรรมดานี่คือการเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะนะ ก็ถือว่าดีนะไพ่ใบนี้ต่อมาก็จะเป็นไพ่สี่ถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปที่บอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะคนโสดชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ช่างเลือกมากยิ่งขึ้นหรือเป็นคนที่มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสเปคค่อนข้างสูงมากๆนั่นเองนะคะใครจะเข้ามาคบใครจะเข้ามาจีบคุณคุณค่อนข้างเลือกอยู่พอสมควรนะแล้วโดยเฉพาะคู่ที่คบหาดูใจกันมานานเนี่ยนะอาจารย์รู้สึกว่าจะเป็นการคบหาดูใจกันแบบบางทีอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งเซ็งมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วในคู่ของเราอะไรเงี้ยระวังในเรื่องของความรู้สึกแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีต่อมา Page of Swords ใบนี้นะคะอาจารย์บอกเลยว่าใครก็ตามในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่อายุน้อยกว่ากันคนนั้นจะเป็นคนที่ดื้อเงียบ หรือเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะหรือเป็นคนที่เออฉันคิดว่าถูกแล้วฉันก็จะทำเลยอะไรประมาณนี้นะคะระวังในเรื่องของการกระทำให้มากๆด้วยนั่นเองนะค่อนข้างหัวดื้อรั้นแล้วก็หัวแข็งอยู่พอสมควร โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีมังกรไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ